ประเทศไทยพี่น้อง 10 บาท ใหม่ๆ ถึงมือสองก็ใหม่พี่น้อง 10 บาท ถึงมือสองก็ใหม่นะคะ พุ้นน่ะ เรียกกัน โอ้ย มาของถืกพี่น้อง ถืกแต่ว่าใหม่อยู่เด้อครับเด้อ สะอาดสะอ้านอยู่ครับ ของบ้านเฮา ถูกแต่ว่าใหม่อยู่นะคะที่รัก
10 บาท
10 บาทแต่ว่าใหม่อยู่นะครับ ใหม่อยู่นะ ใหม่อยู่นะครับ ใหม่อยู่เด้อ ใหม่ๆ เอี่ยมครับ มันเต็มตู้เพิ่นน่ะ มันเต็มตู้เพิ่นเนาะแม่เนาะ ของเต็มตู้ มันอังตู้ มันอังตู้ แม่หยังแม่ครับ โอ้ คุณพ่อ
นี่หน่อยว่าอยากได้อัน
อันนี้เป็น 5 เมตรพ่อ นี่แหละครับ ยาว 5 เมตร 150 ลดให้คุณพ่อแล้วนะ
เพิ่นจะไปขวางใช่เหรอ
พอดี พอดี 5 เมตร
เอาใช้ยาวได้เลยเพิ่นว่า
โอ้ นี่ละ 5 เมตรยาวแล้ว
5 เมตรเบิดหน่อยเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้ 3 นี่ สีส้มนี่ 3 ตัวนั้น 5 เมตร เอาแล้วพ่อ ลดให้ 10 บาท นี่แม่ค้าอยู่ข้างร้านผมพี่น้อง โอ้ย เอาอยู่รอกัน คุณ ทุเรียนก็มีของใหม่ๆ แอปเปิ้ลลูก 10 บาท หวาน เอาไหมครับ 150 ครับผม ครับ ขอบคุณเด้อคุณป้าเด้อคุณลุงเด้อที่เพิ่นอุดหนุน ขอบคุณครับผม